สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเรานะครับ ทีมงาน RC บูรพานะครับ มีสินค้านะฮะเป็นรถบังคับ ที่ไม่ธรรมดานะครับ รถบังคับ ดิฟ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็น 4 wheel drive นะครับ เป็นรุ่นนี้ก็ชื่อรุ่น X Diff 4ประตูนะครับ สีฟ้าอ่อนนะครับ ก็จะมีลายสีให้เลือกนะครับ เราสามารถ จะทำเลือกสีได้ตามใจนะครับ ส่วนคันนี้เราก็ แต่ง ปิดเปิดด้วยระบบประตูไฟฟ้านะครับ จะเป็นเครื่องเสียง สวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมค้ำวีบาหลังเจาะกระบะ ตัวนี้พิเศษจะมี ชุดลำโพงด้านในครับ อีก2ดอกนะครับ นี่คือเพิ่มเติมมานะครับ ทางร้านก็มีจำหน่ายอะไหล่นะครับ ชุดแต่งภายนอก ล้อแม็ก สวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีงานที่เรากำลังทำ เรามาดูระบบไฟฟ้านะครับ ประตูไฟฟ้าเราใช้งานสะดวกนะครับ ง่ายๆนะครับ คือสวิตช์ด้านหน้าเรามีให้เลื่อนนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ สังเกตดูนะครับ สะดวกสบายนะครับ ใช้งานได้จริงแข็งแรงนะครับ จับนี้ยกทั้งคันเลยนะครับ แรงมากนะครับ สวยๆแบบนี้มีที่เรานะครับ จะทำ สินค้าแปลกนะครับ ที่เป็นมากกว่ารถบังคับ ให้ ท่านที่ผู้ติดตาม ผลงานของเรานะครับ เว็บไซต์ RC บูรพานะครับ